อก็กินได้ Strepsils ก็กินได้เราดูแล้วดูข้างหลังแล้วว่าเด็กอายุมากกว่าหกขวบตอนแรกจะเอาที่มีเด็กโตด้วยซ้ำแล้วเราก็บอกน้องว่าเอออันนี้มันต้องสิบสองขวบขึ้นไปหนูกี่ขวบน้องก็บอกว่าเออหกขวบเออเราก็เลยให้ Strepsils เชอรี่ไปก็บอกเออกินกินแค่ได้แค่วันละสามมื้อนะอย่ากินอมเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ครับครับครับ
ไม่ไปเขาบอกเอาวิตามินซีไหมอมเล่นๆเก้าบาท
บอกแล้วน้องไม่เอา
เหรอ
<laughs> โอ้วิตามินซีอร่อยนะก็ไม่เอานะเออ
แม่มันด่าตายห่าสี่สิบบาทคนอื่นนี่คือแบบว่าด่าเลยนะ
<laughs> เราก็กลัวแม่ด่านะแม่น้องเขาด่านะก็แบบค่าข้าวไปสิบห้านะแรกลูกอมไปสี่สิบแล้วอะแบบโอ้ยไหวเอาใช่ไหมก็ถามเด็กแล้วเด็กก็เอ้าไงเราก็อ่านแล้วแต่ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกเด้อ
โอ้ เด็กมัน hyper นั่นน่ะที่มันเอาบวบจิ้มกับน้ำตาลแม่มันด่าแหละน่า
<laughs>
โอ้งั้นเธอก็หยิบซิงค์สิบเอ็ดบาทให้มันไปสิ
น้องไม่เอาอะ
ถามมันแล้วเหรอ
เออถามแล้ว
เขาบอกอันนี้สำหรับผู้ใหญ่เด็กกินไม่ได้เขาก็บอกมันอย่างนี้สิ
มาถึงนี่บอก Strepsils เลยนะเด็กอะ
จริงเหรอหรือว่า
เสื้อสเต็ปซิลสเต็ปซิลเงี้ย
หรือว่ามันซื้อกินเองหรือซื้อไปให้แม่
ไม่รู้
อ๋อคือไม่ได้ถามว่าใครกิน
ใช่ใช่น้องไม่
ไม่งั้นอาจจะเป็นแม่แบบว่าซื้อสเต็ปซิลให้ด้วย
เออก็เป็นได้
ไม่ถามเลยว่าใครใช้
อืมนอนเนาะ
ก่อนยี่สิบเจ็ดทำไมจะไม่ร้อนวะ
อันนี้ไม่ร้อนไม่มีคนเลยกลางวันเงียบปิดร้านดีกว่าไหนไหน
เออมีร้านนั้นตรงนี้
ไหนคุณภรรยาอยากกินอะไรครับ
กินไอติมมะม่วง
เราจะตกลงไปเซ็นทรัล
แต่ก็ขี้เกียจเข้าห้างแล้วอยู่ดี
เอ้า
เธออยากกินน้ำมิกหรือว่าอยากกินอะไรถ้าอยากไปมิกก็ไปมิก
อะไรก็ได้ที่อยู่ในห้องแอร์เย็นเย็น <laughs> คือเรื่องกินเราไม่ซีเรียสนะเราไม่ค่อยกินระหว่างวันเท่าไหร่แค่แต่ก็กินได้วันนี้ก็เป็นตะโก
เขาก็ไปทาโก้หมดเลย
อืม
ไปซื้อกระเป๋ารีดให้เรา
เอาไหม ยังไม่ได้ให้ของขวัญเลยเท่าไหร่นะ งั้นก็ไปห้างเลยไหม
แต่ว่ามันไม่ถ้าใบใหญ่แบบนี้มันจะแพงเราอยากได้ใบที่แบบมันใส่ iPad ได้ซึ่งต้องใบขนาดนี้
มันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยห้าพันตะมัง
อ๋อฮะ
ขนาดใบเล็กอย่างนั้นแค่ยังตั้งสองพันเลย
เออแพงจริงเอาให้ครึ่งหนึ่งอะ <laughs>
ไม่มีตังค์ ไม่เดือนนี้มันนานแล้วเผื่อแบบกลับบ้านเราใช้เงินอีกเออ
แล้วเราเลือกอ่ะว่าจะกลับบ้านวันไหน
ไม่รู้เลย
อาทิตย์หน้าเราออฟวันศุกร์นะ
ไม่อยากกลับตอนวันเกิดนั่นแหละ
อ๋อสิบแปดใช่ไหมอาทิตย์ที่อะไรอ่ะ
อืม
ดูดิเปิดปฏิทินดูดิอุ้ยมีแคนตาลูปมีมะเต่าด้วย
เออซื้อไปฝาก เดี๋ยวขากลับไปซื้อ
อากาศแล้วกันเนาะ มะเต่ามะเต่ามะเต่าคือแตงโม ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะเนี่ยแต่ไม่มีคนดูแล้วก็คุยกันสัพเพเหระได้ ตอนนี้ก็โอ้โหสามสิบเจ็ดองศา แทบจะไหม้อะ
ของข้อสอบให้แอมบอกให้พี่แอมเนี่ยโอเคนะไม่ยากไม่ง่ายและสามารถนำคำตอบไปใช้ประโยชน์ได้และทำให้จำได้ด้วยค่ะ
เนี่ย เราตกลงข้อสอบเนี่ยใครเป็นคนทำข้อสอบข้อสอบไฮเลิร์เถอะ
อะไร พยาบาล
ไม่ใครใครเป็นคนสร้างข้อสอบ
เรานี่ไง
อ๋อสร้างเองเลยใช่ไหมไม่ใช่น้องช่วยสร้าง
ก็ให้น้องช่วยนั่นแหละแต่เราไปอ่านของน้องแล้วน้องมัน มันตั้งยากมันเขาเรียกว่าอะไรอะ เราอะ คือเรามีข้อสอบเก่าของที่วังน้อยอยู่แล้ว
อ๋อ
มีแค่สิบข้อแต่ว่ามันไฮเลิร์วังน้อยกับที่นี่มันไม่เหมือนกันเราก็เลยเออก็ลองเอาที่มันแบบใช้ได้มาแต่งๆก็ครั้งที่ที่เราตั้งไว้แต่ครั้งที่แล้วอะ
อืม อืม
ที่อะไรนะ ที่เรา ไปคลินิกเอวีเราก็รีบตั้งที่เขาจะเอาอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
น้องมาตั้งแบบถามยากอะถามแบบ อะไรวะ amiodarone ต้องภาชนะประจุ พี วี ซี หรือแก้วก็แบบ โอ้เวลาตั้งคำถามต้องแบบดูด้วยว่าอันเนี้ยหนู
เอาไปใช้เนาะ
หนูต้องการอะไรจากเขา หนูต้องการประเมินอะไรเขา
ก็เน้นให้เขาเอาไปใช้ด้วยแหละ
เอ๊ะ เออพยาบาลเขาอะไรที่พยาบาลเขาควรรู้บ้างหลักๆก็พวกแบบวิธีบริหารยาเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออหรือว่าแบบการ จัดการสภาวะ extravasation น้องพอเจอบ่อยเนาะที่เราไปทำความเสี่ยงกันอะเอออันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เขาควรรู้
อืม
แต่ถ้าอะไรพวกเนี้ยเขาไม่จำเป็นต้องรู้หรอก อะ เอาที่เขาแบบว่าสามารถเอาไปใช้ได้จริงอะหนูต้องการประเมินหนูต้องการอะไรจากเขาล่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบเออต้องการประเมินอะไรเขาแล้วตั้งคำถามตั้งข้อสอบอะ
โอ้สงสารวัวนั่งวัวอยู่มอมอ มอมอ
เนี่ยเราก็ว่านี่ก็สวยนะ เนี่ยหันไปดูดิ
เออสวยสวย
กี่ร้านไม่รู้
ไหนนะ
ทำอะไร
ไหนไลฟ์สดไงไลฟ์สดแต่ไม่มีคนดู
จริงเหรอ
<laughs> จริง
ไลฟ์ได้ไหนอะ
ไลฟ์ใน YouTube ไง
ใครเขาจะดูว่าไลฟ์สดใน YouTube
ไม่ ไปผู้ติดตามแต่ผู้ติดตามไม่ดูหรอก <laughs>
เขาจะทำทำไมเปลืองแบต เขาไลฟ์กันใน Facebook นู่น
ในยูเขาก็ไลฟ์
แล้ว Facebook คนเข้าถึงเยอะกว่านี่ไงร้านข้าวซอยร้านนี้ใช่ไหม
อืมมันมีคนกินอะไร โอ้มีเช้ามีรถอันนั้นมาด้วยอ่ะรถ เขาเรียกว่าอะไรนะรถไม่ใช่รถตักอ่ะรถอะไรรถทำทางอ่ะ คันเบ้อเริ่มเลยหรือว่าบ้านเราเขาจะทำทางวะ
มาซื้อยาหรืออะไร
มาขับผ่านผ่านขับไปแล้วก็ขับกลับก็งงเหมือนกันขับมาทำไม ทางมันก็ขยายไม่ได้นะมันชนเสาไฟฟ้าแล้วอ่ะ
ไม่งั้นน่ะเขาก็ต้องซื้อที่ไง ซื้อที่ทุกบ้าน
อืมไม่น่าเวนคืนเนี้ย มันเป็นทางหลวงชนบทอ่ะมันไม่น่าจะคุ้ม
ค่ะ
ไม่ร้านตัดผม
คุณหนูคุณหนูเฮ็ดอิหยัง อืม อืม อ๋อเขามีงานแต่งวันที่สิบสองนี่หว่า
อ๋อพักรายวันสองกิโล ไฟแดงครับไฟแดง
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ห้า
ใช่แล้ว สองกิโลมันก็บ้านอ้วนแล้วดิ
เรากำลังคิดว่าเราต้องทำสไลด์เองหรือว่าเรารอน้องก่อนแล้วค่อยทำดีวะ
รอน้องก่อนจะได้ทุนแรง
สุดท้ายแล้วเราก็เอามาปรับแก้ อยู่ดี
อืม ก็ถูก
ถ้างั้นก็เราเผื่อมันจะไอเดียดีกว่าเราก็ได้
อืมเด็กเจนใหม่ๆเนี่ยมันความคิดสร้างสรรค์เยอะเนาะ
เออ กำลังดูว่าจะให้แอบูหรืออิมเมทำดี ยังไม่ได้คุยกับพี่มุด ไม่คุยกับหัวหน้าเลย
อืม
หัวหน้าจะจะจะให้ทำเป็นโปรเจกต์ก็ได้
ทำเป็นโปรเจกต์อาจจะเป็นโปรเจกต์โอ้ยเซเว่นเปิดมาใช้แล้วหลังจากติดโควิด
เครียดไปอีก อันนี้คือจะทำจากวอร์ดสามก่อนนะ ให้วอร์ดสามเป็นนำร่องอะถ้าแบบ
อืม
การตอบรับดีก็อาจจะแบบ อันนี้นี่วอร์ดสามอาทิตย์หน้าไปวอร์ดห้องพิเศษอะไร
จะขึ้นไปอบรมเขาเลยใช่ไหม
เออ
ถ่ายวิดีโอเฮ้ยนั่นนะ ตั้งกล้องไงตั้งกล้องแล้วก็พูดไปเลยจะได้ไม่ต้องพูดหลายรอบ
อืม
ดีไหมล่ะ
ก็ดี
แล้วก็จะได้ดูซ้ำไปซ้ำมากอไปกอมาได้ด้วย ได้ไหม
เหมือนเรียนอู้เหรอ
เออก็ติดขัดตรงไหนก็อ่ะเอามาอะไรเงี้ยเอามาดู
ไม่งั้นซูมไหม
สรุปแล้วให้เขาบันทึกอย่างเงี้ย อยากกลับมาฟังตอนไหนก็เปิดฟังได้อะไรอย่างเงี้ยเราว่าโอเคนะ
งั้นก็อัปโหลด ขึ้นเว็บโรงพยาบาลเลยแล้วเห็นหน้าโรงพยาบาลอื่นอ่ะเขาก็จะแบบมีข้อมูลยาอยู่ในหน้าเว็บโรงพยาบาลเลย ก็คือสามารถคลิกเข้าไปดูได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ประชาชนฟังยากมันเป็นศัพท์หมอ่
ไม่ใช มันเว็บหน้าโรงพยาบาลเธอไป search ดิบางโรงพยาบาลเขามีขึ้นหน้าเพจเลย
เสร็จเฟซบุ๊กอะนะ
เว็บโรงพยาบาลอะ Google อะ
อืม
มันก็จะเป็นหมวดหมวดสำหรับประชาชนหมวดสำหรับบุคลากรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าได้รุ่นไอ้พลอยดีนะน่ะไอ้พลอยมันทำเก่งพวก อัดวิดีโออะไรที่มันทำให้พี่จอยอะ
มีเดียใช่ไหม
เออมันทำเก่ง
ก็เอามือถือนี่แหละอ่าอัพโหลด YouTube ก็ได้ส่งลิงก์เนาะ
มันมันก็ใช้ นี่แหละอัด กล้องอะไรก็ไม่รู้
อ๋อกล้องซื้อไง กล้องดิจิตอลไง
เออแล้วมันก็ตัดต่อเป็นวิดีโอสอนใช้ยาโปลิโอด้วยก็ดี
อืม
จริงเราจะทำอวชแล้วนะเนี่ย
ไม่ทำอ่ะ
ก็มันมีเรื่องไฮแล้วดิเราก็หรือเราจะทำเลยหรือว่าเราจะรอน้อง
มาทำไปเลยไปทำควบคู่กันไม่ได้ไง
ไม่ได้เราเป็นคน concentrate จะอย่างใดอย่างหนึ่งอะไม่สามารถแบบถ้าแบบตอนนี้สนใจเรื่องก็จะทำไปเลย
อืมแล้วก็ทำอวชไปเลย ทำไปเลยอวชเราอะไร
หรือว่าเราจะทำสไลด์ไฮเลิฟไปดีหรือว่ารอน้องรอน้องให้น้องมาทำ
รอน้องน้องจะได้ช่วยจะมีแรงไปด้วย
น้องน่าจะนั่นกว่าเราไหมอินโฟกราฟิก
อืม
แล้วก็เราค่อยมาดูเนื้อหา ไม่เดี๋ยวเราเราจะบอกก่อนว่าเราต้องการประมาณไหน
อืม น้องทำหมดแหละ ส่วนอวชรีบทำรีบได้แล้วเขาทำกันส่งกันหมดแล้วเนี่ย
ประเด็นที่ต้องรีบทำกูแม่งกลัวท้องแล้วคงจะไม่มีอารมณ์ทำไม่ใช่อะไร
จะไปท้องตอนไหน
มึงเลิกไลฟ์ได้ไหมเนี่ย
ไปทำละ
ฮะ
อืม
ออกได้ไหมปิดยังไงเนี่ย
ไม่ได้
เอามา
ทักทายคนดูไหม
ออกไม่เปลืองแบตว่ะ
ก็ใช้แบตรถเลยเปลืองแบตอะไรล่ะ
ออกนะ
อ๋อทำไมอ่ะ
แล้วทำทำเพื่ออะไรนะ
อ๋อไม่ได้อัพวิดีโอนานแล้ว อันนี้คือการอัพวิดีโออย่างหนึ่งหรือเปล่า
ก็ถ่ายอย่างอื่นไปสิ
ก็อย่างอื่นมันจะถ่ายยังไงแล้วใครจะถือถ่ายไง
อ่ะแล้วทุกวันนี้ทำไงไอ้ที่ถ่ายลงไปน่ะ
ไหนก็
เวลาเราไม่อยู่
เอากล้องถือเข้าไป
เออทำไมถึง
แล้วใครจะถือให้เราอ่ะ เออ
ก็ขายขายไก่ย่าง
อืม กล้วยครับ
ต้องเอาบวบจิ้มน้ำตาลกิน จิ้มน้ำตาลในอันนี้ด้วยนะ
อืม ไหนตาแล้วนะ
จิ้มน้ำตาลใน
อืม
ของ Oppo ก็ไม่แพงนะพันกว่าบาทเองเนาะนาฬิกา พันหน่อย
อืม ถ้าแพงก็ต้องเป็นพวกที่แบบ คนนิยมกันอะ
ๆไม่แต่ว่ามันก็พอใช้ได้ก็ยังดีกว่าไอ้นี่
ไอ้นี่มันไม่ดีไง นาฬิกามันตรงนะ
แล้วเหมือนแบบฟังก์ชันก็แบบ หนูว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันก็ไม่รู้
ทุกวันนี้ไอ้ไอ้เครื่องเราเนี่ยก็ใช้แค่ ใช้แค่ดูดูเวลาอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยไมสี่เนี่ย
ไม่งั้นเราก็ซื้อนาฬิกาธรรมดาไป
ซื้ออย่างงี้ไหมล่ะอย่างน้อยแบตมันก็นานอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ชอบแล้ว
เดินไลน์ได้แต่มันตัวเล็กไปนิดนึง
เนี่ยเราต้องคอยกดมันถึงจะมีจอขึ้นอะมันไม่เห็นแบบปุ๊บอย่างนี้ขึ้นเลย
อืม
เออแล้วของเรามันไม่ขึ้นอะ
มันของจีนไง
ของเธอก็จีนไหม
จีนเราจีนแบบจีนมีแบรนด์ไง อืม
ของเราก็จีนมีแบรนด์นะแต่คิดรู้ว่าโล
แบรนด์แต่แต่
จริงๆมันต้องทำได้ดิมันต้องตั้งค่าได้ดิว่าแบบ ไม่มีไฟติดตอนที่แบบขยับข้อมือหรือ
คราวที่แล้วเราตั้งให้เรานะ แต่มันก็ไม่ซิงก์กันอ่ะ
ลองทำใหม่
มันลงไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วแต่ดาบเลยคุณอา
ไปห้างอะนะ ไม่มีคนแถวนี้เสียตังค์นะ โอ้รถ โอ้นี่ก็จะสร้างบ้านใหม่ โอ้หลังใหญ่เนี่ย
ทำไมโควิดใช่ไหมไปห้าง
ที่ไหนก็มีโควิด ทุกก้าวเป็นโควิดหมด
ใครนะ
ทุกที่ก็มีโควิดหมด ที่ไหนมามันมี
ไม่มีนาก็เมษาแหละที่ต้องกลับบ้านเพราะว่า
อืม
ต้องเอารถไป
เชียอะไรอ่ะ
ทำประกัน
ห้องนี้มาเนี่ย